ถ้าเกิดว่าคุณจะขับบิ๊กไบค์คันหนึ่งส่วนสูงเท่านี้น้ำหนักเท่านี้ หรือว่าประสบการณ์ไม่มีอยากจะได้บิ๊กไบค์คันหนึ่งในเอามาขับในเมืองทั่วๆไปอย่างเงี้ย
อืม
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อะไรวะ เขาชี้ให้ผมจอดอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อะไรวะงง
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมพอดีเห็นขับ อาร์ ซิก เหมือนกัน
เออใช่ครับเออเออ ครับตามหลังผมมาเหรอครับ
โอ้ผมเมื่อกี้ผมถ่ายคลิปอยู่ไงผมทำ YouTube
อ๋อ
ครับผม
เอาละครับเออผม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 ก็ทำเหมือนกัน
เอาทำ YouTube เหมือนกันเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่พอดีวันนี้จะขับมาหาที่
อ๋อ
เอ่อที่ถ่าย
อ๋อ
ใช่ใช่
มาแถวนี้เฉยๆมาหาที่ถ่ายทำ YouTube
ใช่ใช่มาหาที่ถ่ายที่มันโล่งๆอะครับก็ไม่รู้กำลังขับ
อ๋อโอเคครับเอ้ยนั่นเดี๋ยวไปถ่ายคลิปกับผมนะผมก็มาหาที่ถ่ายเหมือนกัน
ได้ครับได้ได้ได้หาที่ถ่ายเหมือนกัน
โอเคครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายกับผม
อ่าโอเคโอเค
ได้ครับโอเคไปทุกคนเดี๋ยวเราตัดภาพไป ตรงที่เราไปถ่ายคลิปกันนะ เอ้ยโทษแล้วอันนี้อันนี้พี่ชื่ออะไรนะ
อ่าปอนครับ
โอเคฮะพี่ปอน
อันนี้ คุ้นคุ้น
คุณคุณ
รถคุ้นคุ้น
ครับอันนี้
เดี๋ยวนะนึกก่อน
อาหกครับ
ไม่ไม่นึกก่อนนึกก่อนเดี๋ยว เหมือนที่อยู่กับโมโตพาซ่าใช่ปะ
เฮ้ยใช่เปล่าพี่จำผิดคนหรือเปล่า
ใช่ ใช่เปล่าเอาดีๆเอาดีๆ
อ่าใช่ครับผม
เฮ้ยมันโอ้โหเอาแล้วมาทำอะไรแถวนี้ครับเนี่ยหาที่ถ่ายคลิปเหรอ
อ๋ออยู่อยู่แถวนี้ครับ
อ๋อ
ใช่รอรอซ่ามาถ่ายคลิปหนึ่งด้วย
อ๋อโอเค
ครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป พาพาผมไปแล้วกันนะครับที่ถ่าย
ได้ครับโอเคครับไปเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราตัดภาพไปที่นู่นกันดีกว่า
โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ PangPoundPuan Channel นะจ๊ะ ก็วันนี้จะมีแขกพิเศษคนหนึ่งนะครับ เรียกว่ามาเจอกันระหว่างทางคนนี้เลย
สวัสดีครับ
สปอร์ตไบค์นะครับ
ครับผม
ไม่ใช่ใครอื่นเลยคือ ผมไม่ได้ตอนแรกๆนะผมก็ไม่ได้ติดตามช่องน้องเขาเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าคือผมรู้จักน้องเขาจากช่องของซ่า
ครับผม
นะครับ ช่องโมโตพลาซ่า คือตอนแรกครับเห็นน้องเขามาโบกมือกวักมือ
ครับ
เรียกว่าเรียกว่ากวักมือโบกมือนะครับ
ครับผม
เรียกให้ผมจอดผมเขาก็ไม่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 รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นใครมาจากไหน
ครับ ครับก็เมื่อกี้ผมเห็นผมออกจากปั๊มมาพอดีทุกคนแล้วแล้วคือผมเห็น
นะ
อาร์ อาร์ ซิก ไงขับผ่านแล้วแล้วคือแบบ ผมหาคลิปถ่ายอยู่พอดีผมก็เลยเออไปเข้าไปทักดีป่าวะอะไรอย่างงี้
อ่า อ่า
ตอนแรกนึกว่านึกว่ากลัวแบบว่าพี่เขาจะคิดว่าผมไปหาเรื่องอะไรอย่างงี้ เออก็ทักมาก็มามาถ่ายรีวิวรถกันนะครับก็
<laughs> ก็อืมนะครับ
ก็ไปติดตามที่ช่องผมได้นะผมรีวิวรถพี่พี่ปอนไปแล้วนะครับ
นี่ นะครับ
คันนี้เลย
ช่วยกันรีวิวนะครับ ก็พอดีวันนี้อย่างที่บอกนะครับ
Okay. ครับ
ขับมาเจอกันโดยบังเอิญแล้วทีนี้คือ ฝากให้น้องเขาช่วยถือกล้องแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาเรียกว่ารีวิวหรือแชร์ประสบการณ์นะครับ
ครับ
จากการขับขี่เจ้านี่
อืมไอที่พี่บอกว่าตอนแรกใช่ไหมว่า
ใช่
เอ่อจะแชร์ประสบการณ์ว่าเออขับขี่ความสูงข้างในขับขี่รถบิ๊กไบค์ได้อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่ครับก็หลาย ๆ อย่างทั้งคือผมมาเป็นคนที่คือผมต้องบอกว่าผมเป็นคนที่ขับในเมืองมา
ครับ อืมครับ
โดยตลอดขับทุกวันไปทำงาน แต่พอดีช่วงนี้มันติดโควิดก็เลยไม่ค่อยได้ขับเท่าไหร่นะครับพอดีขับทุกวันไปทำงานผมก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้ทุกคนเห็นว่าเออเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะขับบิ๊กไบค์คันหนึ่งส่วนสูงเท่านี้น้ำหนักเท่านี้ หรือว่าประสบการณ์ไม่มีอยากจะได้บิ๊กไบค์คันหนึ่งในเอามาขับในเมืองทั่วๆไปอย่างเงี้ย
อืม
อ่าเรียกว่ามาแชร์ความรู้สึกว่ามันของผมเนี่ยว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็
โอเค
โอเค เดี๋ยวให้น้องถือกล้องนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงความรู้สึก
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับเอาผมผมขอถามก่อนดีกว่าว่าอ่าพี่ปอนสูงเท่าไหร่ครับ
อ่าโอเค ผมสูง ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับ
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
น้ำใช่หนักเจ็ดสิบสอง
อืม
หนัก เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง
อ๋อ
ใช่
เจ็ดเอ็ดเจ็ดสองนะ
นะครับ โดยประ
ไหนลองลองลองคอมลองคอม
อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ
อ่าทุกคนนะ
นี่ ถ้าเกิดว่าเราใช้กางเกงที่มันไม่ได้ตึงมากนะ จะประมาณนี้
ครับ
นะครับ ถ้าใส่ยีนอ่ะโอ้โห แล้วมันตึงๆนะ ขาผมอยู่จะประมาณนี้เลย
อืมอันนี้อันนี้คือสูงร้อยเจ็ด
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ
ร้อยเจ็ดเอ็ดอ่ะ
ใช่ ถ้าเกิดว่าเราลงน้ำหนักเท้าข้างเดียว เห็นไหม เต็มเท้าแล้วนะ
อ๋อเต็มเท้านะ
Okay. ใช่ ถ้าเราลงน้ำหนักเท้าข้างเดียวนะครับ คือต้องบอกกันว่ารถเนี่ย มันไม่ได้หนักมากนะครับ
ครับ
จากถ้าเกิดว่าขับมานานนะนะ รถมันไม่ได้หนักมากนะ
ก็นี่นะสูงร้อยเจ็ดสิบเอ็ดน้ำหนักประมาณเจ็ดสิบสองอ่า
เจ็ดสิบสอง ใช่
เนี่ยก็
เท้าประมาณนี้
เกือบเกือบเกือบเต็มเท้าดีกว่าถ้าถ้า
เต็มเท้าใช่
ถ้ายืนสองสองสองเท้านะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมถามหน่อยดีกว่าว่าก่อนก่อนที่จะมาเป็นคันเนี้ยเอ่อพี่ขับรุ่นไหนมาก่อนหรือเปล่า
อ่าขับ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ
อืม
ปี สองพันสิบเจ็ด ถ้าจำไม่ผิดสองพันสิบเจ็ด
ครับ
สองพันสิบหก นี่แหละนะครับ
อันนั้นละละราคานั้นร้อยร้อยห้าสิบนี่คือยืนเต็มเท้าไหมพี่
เกือบเต็ม
เกือบเต็มเหมือนกันมันก็ความสูงไล่ๆกัน
ใช่ ใช่ แต่คือ
อืม
อาร์ ซิก เนี่ย ถ้าตอนขับครั้งแรกอะสูงกว่าเยอะเลยนะครับ สูงกว่าเยอะเลย
อืมครับผม
อย่างที่ผมบอก ผมขับไปทำงานทุกวันใช่ไหม เอาเจ้าเนี่ยขับไปทำงานทุกวันตั้งแต่ได้มันมา
ครับ
ต้องบอกว่าความสูงไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับสำหรับการขับขี่
อืมครับผม
นะครับ แต่ผมคิดว่าไม่ใช่แค่เจ้า อาร์ ซิก คันเดียวนะครับ บิ๊กไบค์ทุกคันเลย สิ่งสำคัญคือทักษะนะครับ ทักษะในการขับขี่
เราต้องมีทักษะนะทุกคน
ใช่ ทักษะในการขับขี่ ผมอ่าผมไปเรียนมาทั้ง Basic Course ของแล้วก็ Advanced Course ของที่ Yamaha เขาจัดให้นะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวขึ้นไปประกาศไว้ให้ สองใบเลยนะครับ
ทึม
อ่า โอเค ก็เขาเรียกว่าตั้งแต่ซื้อมานะ เขาให้ไปเรียนฟรีนะครับ ถ้าใครสนใจก็ เออถ้าใครซื้อเนี่ยเขาให้เรียนฟรีอยู่แล้ว ถ้าเกิดไปไปของเขาเนี่ย
อ่ะของผมของผมเขาก็มีเหมือนกันแต่ผมไม่ได้ไป
ไม่ได้ เรียกว่าความสำคัญในการขับขี่อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของความพร้อมนะครับ ความพร้อมในการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพักผ่อนร่างกาย พักผ่อนเพียงพอไหม มีแรงที่จะควบคุมเจ้านี่ไหม คือต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยเป็นคนออกกำลัง ก็เลยควบคุมหรือ control เจ้าเนี่ยได้ค่อนข้างค่อนข้างดีกว่า
อืมถ้าทุกคนสังเกตนะพี่ เอ้ย
ใช่
ถ้าถ้าทุกคนถ้าทุกคนสังเกตนะ นี่ดูดูกล้ามดูกล้ามทุกคน
หน่อย
โอ้โห เป็นมัดมัดเลยนะ
นะครับ
อ่า
คือผมไม่ใช่คนที่ตัวใหญ่อะไรมากนะครับ แต่ก็ออกกำลังกายพวกยก weight training เป็นเป็นประจำอยู่แล้ว
อื
เลยทำให้
ม
control พวกรถเนี่ยได้ดีกว่าชาวบ้านเขานิดนึง เพราะว่าเวลาอย่างเวลาสมมติว่าเราลงน้ำหนักข้างหนึ่งน้ำเวลารถมันจะล้มอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าพวกกล้ามเนื้อขาหรือว่าแรงของขาเรามันแข็งแรงนะครับบางทีเราสามารถใช้ขาเนี่ยย้ำไว้เพื่อไม่ให้รถมันล้มได้
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับ
อืม
คือการออกกำลังกายควบคู่ไปกับ คือคือไม่ได้ขายตัวเองหรือว่าอะไรนะ แต่คือการออกกำลังกายที่เอามาควบคู่กับการขับขี่พวกบิ๊กไบค์เนี่ย
Okay. ครับผม
ผมว่ามันช่วยได้เยอะเลยนะครับ
อืมอันอันนี้คือแบบหุ่นดีอย่างงี้พี่เล่นฟิตเนสไป
อ่าด้วย อ่าเรียกว่าผมเป็นโค้ชดีกว่า เป็นเป็นเป็นเทรนเนอร์อ่ะเออ
อ๋อ เฮ้ยหืมวันนี้ผมมาเจอเทรนเนอร์นะทุกคน
ใช่ นะครับ ก็เป็นเทรนเนอร์เกี่ยวกับการออกกำลังกาย
อันนี้คือเทรนเนอร์ เทรนเนอร์ โอ้โห
ใช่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 
นะทุกคนก็เห็นหน้าตาดีๆอย่างนี้นะ ก็
<laughs>
ใครที่อยากจะ train ก็ไปทักไปหาพี่ก็ได้
ใช่ ตอนนี้คือมันก็คือมันติดที่เราถ่ายกันเนี่ยมันมันติดโควิด
อ๋อโควิดนี่ ยิมยิมมันปิด ฟิตเนสปิดหมดอืม
ใช่ฟิตเนสปิดหมดเลยก็เลย
ครับผม
ไม่รู้จะทำอะไรมาทำ YouTube ดีกว่าแล้วเล่น
อ๋อ โอเคฮะมาพูดถึงกับไอการขับขี่ในเมืองของของพี่ดีกว่า
อ่าเดี๋ยว ใช่นะครับ
เห็นด้วยค่ะว่าแบบเอออยู่ในเมืองแต่วันนี้มาทำธุระแถวรังสิตถูกไหม
ใช่ครับผมก็
อ๋อ มาเจอผมทุกคน
เรียกว่า มาหาที่ถ่ายดีกว่า มาหาที่ถ่ายคลิปดีกว่า
อ๋อเปลี่ยนบรรยากาศแน่เลย
อย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวมาพูดถึงการขับขี่ในเมืองนะครับ คือผมเชื่อว่าหลาย ๆ คลิปแบบพูดถึงเรื่องรอบเรื่อง torque เรื่องความเร็ว ทุกคนก็จะเห็นกันไปเยอะอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมจะไม่ขอพูดถึงละกัน ก็ผมจะมาขอพูดถึงการขับขี่ในเมืองหน่อยละกันนะครับ ทุกคนน่าจะรู้จัก ถ้าเกิดทุกคนชอบ อาร์ หก ทุกคนน่าจะรู้จักโบ๊ทอยู่แล้วนะครับ ผมเป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบ อาร์ หก เพราะว่าโบ๊ทเนี่ยแหละ ต้องบอกว่าคือในเรื่องของทรงการขับขี่นะครับ รถเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหมอบนะครับสำหรับคนที่หลังไม่แข็งแรง
Okay.
แนะนำว่าไปฝึกกล้ามเนื้อหลังด้วยนะครับ เพราะว่ามันขับขี่แรกๆเนี่ยปวดหลังจริงๆนะครับ หลังๆก็ยังปวดอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนแบบฝึกจนเป็นประจำจนคล่องๆเมื่อไหร่มันก็อาการพวกนี้มันก็จะหนักกว่าเดิมไม่ใช่ มันก็จะเบาลงนะครับผมประมาณนี้ ส่วนในเรื่องของการถ้าเกิดว่าเจอรถติดๆหลายๆอย่างนะครับ พวกแฮนด์พวกนี้มันหักได้แค่นี้เองนะ แค่นี้คือสุดแล้วนะ
ครับผม
นะครับ มันค่อนข้างที่จะหักลำบากใช่
เนี่ยสังเกตดูนะ มัน
นะครับ
มันวงวงเลี้ยวมันมันน้อยอ่ะอืม
อืมวงเลี้ยวมันแคบนะครับ วงเลี้ยวมันแคบ ซึ่งต้องบอกว่าเวลาเราขับในเมืองเนี่ย ถ้าเกิดเจอรถติดเมื่อไหร่ เหนื่อย ต่อให้เราขับคล่องนะครับ ยังไงก็เหนื่อย จากประสบการณ์ที่ขับมาปีครึ่งเกือบปีครึ่งเนาะไม่ถึงปีครึ่งด้วยปีนิดๆเองนะครับ
ครับ
เหนื่อยถ้าเจอรถติดหนักๆเลยย่านที่ผมขับอ่ะจะอยู่ตรงรัชดาพระรามเก้าอโศกพร้อมพงษ์
อืมครับ
ซึ่งทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเส้นสุขุมวิทเนี่ย
คือรถติดมาก
โคตรพ่อโคตรแม่ติดเลยนะครับใช่รถติดมาก
ครับผม ผมเคยหลงไปนิดนึงอืม
อืม
ติดมากนะฮะทุกคน มันอาร์
ใช่
หก เนี่ย มันจะมีปวดอยู่ประมาณสองที่ คือหลังกับฝ่ามืออ่า
ใช่หลัง ข้อมือ ข้อมือด้วยฝ่ามือด้วยแรกๆผมต้องบอกว่าแรกๆที่ขับประมาณเดือนสองเดือนข้อมือปวดฝ่ามือปวด
ใช่ ครับ อืม
คอก็ปวดหลังก็ปวดนะครับแต่สักพักหนึ่งหลังก็ยังปวดอยู่นะครับแต่มันชินมากกว่านะครับส่วนคอเนี่ยไม่ค่อยแล้ว
ครับผม <laughs> ครับ ครับผม
นะครับแต่ส่วนหลักๆที่จะปวดเป็นประจำก็จะเป็นฝ่ามือนะครับ
หลักๆที่จะปวดเป็นประจำก็จะคือเอวนะทุกคน
<laughs> นะครับก็จริงๆนะครับสำคัญเลยนะครับหลักๆเนี่ยถ้าเกิดว่าใจเราเนี่ยไม่รักเจ้านี่จริงๆนะครับขับในเมืองเนี่ยเหนื่อยนะครับ
ครับ
วันนั้นผมเอา X-Max ของพี่คันคนหนึ่งมาขับโอ้โหทำไมกูคิดว่าไอ้อุ้ยขอโทษนะครับเออทำไมเราไม่เอา X-Max มาขับแต่แรกแม่งขับสบายมากเลยครับทุกคนนะครับ
ครับ ออโต้สายพานเนาะ
ใช่ออโต้สายพานคือขับสบายมากในเมืองนี่คือโคตรสบายคือฟินจัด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 เลยอ่ะคือนั่งหลังตรงแบบหลังไม่ต้องคมไม่ต้องค่อมอะไรแต่ว่าด้วยจากความรักและอยากเท่นะครับ
อืม ครับผม
ผมก็เลยเลือกที่จะขับเจ้านี่เป็นชีวิตประจำวัน
คือเขาบอกกันว่าคนขับ อาร์ หก นี่หล่อทุกคนนะทุกคน
แน่นอนนะ
<laughs> ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า เม้นต์กันมาได้นะ
นะครับผม
ครับผม
ก็จริงๆถ้าผมแนะนำนะครับถ้าอยากจะมีบิ๊กไบค์สักคัน
ครับ
มาขับในเมืองหรือชีวิตประจำวันสิ่งหลักๆที่ทุกคนต้องมีนะครับแน่ๆเลยหมวกกันน็อกอยู่แล้วแต่สิ่งที่จะช่วย
ครับผม
safety เราได้อีกอย่างหนึ่งก็คือถุงมือนะครับใช่ถุงมือสำคัญมากๆเลย
อ่า ถุงมือนี่สำคัญมากทุกคน
นะครับ
ถ้าสมมติว่าเราเกิดอุบัติเหตุไปเนี่ย รถล้มเนี่ย อะไรลงก่อน มืออยู่แล้ว
มือนะครับ
เออ คือผม
แน่นอน
ผมเคยล้มทุกคน ลองไปดูที่ช่องผมได้ ผมเคยล้ม
อ่า
คือมือผมไม่เป็นไรเลย ไม่มีรอย ไม่มีอะไรถลอกเลย แต่นิ้วหักเฉย
<laughs> เห็นไหมสำคัญนะครับสิ่งที่สำคัญคือ
ๆครับผม
safety นะครับ
ขนาดมีถุงมือนิ้วผมยังหักอะทุกคน แล้วคิดดูถ้ามันไม่มีอะจะเป็นยังไง
ใช่มันอันตรายนะครับ
อืม
อ่าที่จะบอกก็คือถุงมือเนี่ยมันไม่ได้ช่วยในเรื่องของการ safety อย่างเดียวมันช่วยในการเวลาเราถ่ายน้ำหนักไปเงี้ย
ครับ
นะครับมันช่วยในการซับแรง
มันช่วยซับแรง อ่า
นะครับดังนั้นเวลาผมขับเจ้าคันนี้ทุกครั้งเลยถุงมือต้องมี
ครับ
นะครับยกเว้นขับไปแบบอ่าเรียกว่าอะไรขับไปหน้าปากซอยบ้านอะไรเงี้ยไปเซเว่นอะไรเงี้ยเอออะไรเงี้ยนิดหน่อยอันนั้นไม่ต้องขับก็ได้
หน้าปากซอยบ้านซื้อแกงนิดหน่อยอ่า ครับผม
นะครับแล้วก็รองเท้าผ้าใบนี่
อ่ารองเท้าผ้าใบเราต้องมี และที่สำคัญกางเกงขายาว
นี่ เกงขายาวนะครับไม่ควรใส่ขาสั้นนะครับ
ครับผมเพราะอะไรเพราะอะไรถึง
ร้อน
ไม่ควรใส่ขาสั้น <laughs> ถูกต้อง
ร้อน
คือ อาร์ หก เป็นรถที่ร้อนนะครับแต่อาจจะไม่สู้เท่าแบบพวกค่ายอิตาลี
คือ ร้อนมากๆนะครับไอร้อนมันออก ใช่หรือว่าพวกตัวพันต่างๆเนี่ยร้อนกว่าอยู่แล้ว
นะครับ ครับ อืม
อีกเออใช่ดีจะบอกอีกเรื่องนึงก็คือความร้อนนี่แหละครับค่อนข้างร้อนนะ
ครับ
ช่วงแรกๆขาเกือบพองขาผมแดงเลยนะ
คือใครบอกว่ารถคาร์หกร้อยมันร้อนไม่เท่าตัวพัน คือผมลองวัดแล้วนะ ถ้าติดไฟแดงหรือว่าติดแบบรถติดจัดๆนี่ขึ้นร้อย
ร้อยร้อยกว่า
ร้อยร้อยกว่าประมาณร้อยร้อยสิบอ่ะเออ
เกือบร้อยสิบเกือบร้อยสิบใช่ ถ้าเกิด
คือมันร้อนร้อนมากทุกคนพอๆกับตัวพันได้
อืม ใช่แต่ช่วงนี้อากาศมันเย็นไงช่วงเนี้ยนะครับอากาศมันเย็นก็เลยโฟโฟหน่อยนะครับ
ใช่ ครับผม
ก็แนะนำว่าให้ใส่ขายาวกันนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าขับไปจนชินก็ไม่ค่อยร้อนแล้ว ตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้สึกถึงความร้อนที่ขาแล้วเพราะขาผมมันด้านหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับผม
ก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับว่าเออถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะซื้อรถมาขับในเมืองอย่างเงี้ยควรที่จะต้องรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ด้วยเช่น สังเกตคันด้านหน้านะครับ ขับรถไม่เปิดไฟเลี้ยวนะครับ ก็มันก็อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ซึ่งหลักๆเนี่ยผมมองว่าในจุดๆนี้มันอยู่ในเรื่องของประสบการณ์การขับขี่นะครับ ผมมาขับทั้งรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์มาเป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งแล้ว ก็เลยมีประสบการณ์ออกท้องถนนค่อนข้างเยอะ ดังนั้นแนะนำว่าถ้าใครอยากจะขับขี่ในเมืองนะครับ สิ่งสำคัญที่คุณต้องเรียนรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือประสบการณ์นะครับ แล้วก็การตัดสินใจหรือไหวพริบ ที่คุณจะต้องมี อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆสำหรับสภาวะรถติดในกรุงเทพนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่แถวๆแยกแครายใกล้ๆเดอะมอลล์งามวงศ์วานนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด รถอาจจะไม่ได้ติดมาก แต่ก็จะเอามาให้ดูคร่าวๆนะครับว่ารถทรงสปอร์ตเนี่ยมันจะแทรกยากกว่ารถเล็กๆทั่วไปนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องทำก็คือขับขี่เนี่ยต้องใจเย็นๆนะครับ เพราะว่ามันจะใช้เวลาในการมุดหรือแทรกเนี่ยช้ากว่ารถทั่วๆไปอยู่แล้ว แต่ต้องบอกว่า อาร์ ซิก ที่ผมขับเนี่ยมันขับไม่ได้ยากเลยนะครับ ไม่ได้ยากมากเท่าตัวพัน เพราะว่าความกว้างของตัวรถเนี่ยมันเล็กกว่าตัวพันอยู่แล้ว ตัวอย่างสุดท้ายนะครับ ก็อยากให้ทุกคนดูแล้วก็เข้าใจและทำใจสักนิดนึงนะครับว่าถ้าคุณอยากมีรถบิ๊กไบค์สักคันมาขับในเมืองเนี่ยอุบัติเหตุนะครับมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อจริงๆ สังเกตว่าถ้าพี่ผู้หญิงคนข้างหน้านะครับหักหลบไม่ทันเมื่อกี้น่าจะเกิดอุบัติเหตุแล้วนะครับ เกิดจากการที่ผู้ใช้รถใช้ถนนในกรุงเทพเนี่ยขับขี่กันอย่างประมาทและไม่มองรอบข้างให้ดีก่อนที่จะเลี้ยว ซึ่งเจอกันประจำแน่ๆครับสำหรับคนที่ขับขี่กันในกรุงเทพ ถ้าทุกคนมีงบประมาณสักนิดนึงนะครับและอยากขับบิ๊กไบค์จริงๆ แนะนำว่า ซื้อท่อที่มันมีเสียงดังขึ้นซะหน่อยนะครับ มันช่วยในการที่จะทำให้เราขับขี่อย่างปลอดภัยมากขึ้นในระดับหนึ่งเลยทีเดียว แต่ว่าอย่าไปเบิ้ลหรือไปขับขี่รอบสูงๆในที่ที่มีคนพลุกพล่านมากนะครับ เพราะว่ามันรบกวนชาวบ้านเขา ก็สุดท้ายนี้อยากจะฝากนะครับว่าใครที่จะขับขี่รถในเมืองเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดแล้วนะครับ คือเราต้องระมัดระวังรอบข้างและประเมินสถานการณ์การขับขี่บนท้องถนนให้ดีที่สุดครับ เพราะความปลอดภัยของตัวเรานะครับต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะจ๊ะ
โอเคฮะสำหรับวันนี้อ้าวอันนี้พี่ต้องพูดดิ
<laughs> เออก็ว่าอยู่
อันนี้พี่ต้องพูดสิช่องพี่อ่ะ
กำลังงง โอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับ
อ่ะ ครับ
อ่า การรีวิวแชร์ประสบการณ์นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้ทุกๆคนได้มี choice หรือตัวเลือกในการตัดสินใจ
ครับผม
นะครับ ว่าเฮ้ยคุณควรจะซื้อมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์หรือว่าทรงสปอร์ตเนี่ยมาขับในเมืองไหม
อ่า
ผมต้องบอกสุดท้ายนะ ถ้าใจไม่รักจริงนะครับ
ใช่ ถ้าใครใครชอบใครใจรักนี่คือ
ก็ เออ ใจรักก็คือขับได้ทุกวันนะครับผมขับจนชินจนรู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของผมไปแล้วนะครับผมอยู่ได้อยู่ที่ใจนะครับ
สปอร์ตได้อยู่แล้ว ครับผม อืม ครับ
ใจมันรักอะครับน้องๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับทุกคนที่ติดตามนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดทุยกดใช้โอ้ย
อืม ครับ เอ้ย
กด
<laughs> กดกดไลค์หรือเปล่าอ่า
กดไลค์กดแชร์กด sub นะครับ แล้วก็ขอฝากช่อง
ครับผม
PangPoundPuan นะครับ ไว้ในดวงใจของทุกๆคนด้วยนะจ๊ะ
ครับผม แล้วก็อย่าลืมช่องผมนะ สตางค์สปอร์ตไบค์ทุกคน
อ่ะเดี๋ยว ฝากติดตามน้องผมด้วยนะครับนะครับอ่ะ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ